สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
แล้วมีหน้าขวัญอยู่ตรงกลางนึกออกป้าเหมือนลูกอะดู
หลายท่านนะคะ ที่พอดูดปุ๊บเพิ่งกดแชร์ค่ะ มันขึ้นเพิ่งหนึ่งนาทีนะเห็นนะ
เนื้อเบาปากเกรน
ใครเป็นไมเกรนออฟฟิศซินโดรมออ่าง
เฮ้ยแรงไปแรงโอ้ย
อะไรไปอ่ะ
ศูนย์สองเลยค่ะ
พี่พีทแรงไป
กลิ่นมันจะสบายสมองมากคือมันโปร่ง
อ่ะ พี่พีททำแรง
เอาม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 า
นี่ละ
เต็มค่ะ
แก้มบุ๋มโคตรสวย อ่ะ แล้วขอถามพี่พีทว่าทำไมถึงใช้แบรนด์ว่า I O U เมื่อกี้ถามแล้วแต่ให้คนในไลฟ์ทราบหน่อย
I own you
I own you
ใช่
แปลว่า
แบรนด์แปลว่าฉันเป็นหนี้คุณ จริงๆ แต่ว่าคอนเซปต์ตอนที่ทำชื่อแบรนด์ก็คือ เราเป็นหนี้ความสวยเขาอะนี่แหละ มาจ่ายหนี้
เก๋เนาะ
แล้วก็เมมออกนิดนึง
โอนไปว่านี่เหรอ
ผู้ชายใช้ได้ เห็นปะ
I own you
ดูดิ
I own you
อันนี้คือสีเข้มหนูทาเยอะ ส่วนอันนี้คือสีสีพีชนะคะ สีเบอร์สองนะคะ พี่พีชมองกล้องสิคะ
อืม
เห็นปะ
I own you นะคะฉันเป็นหนี้ความสวยคุณ
อยากจะเม้มปากเข้าไปสิ เอาปากปกติพี่พีช